เผยพินัยกรรมเสี่ยเต้ย ใครเป็นผู้ได้รับมรดก ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ หลังจากเผาเสี่ยเต้ย เจ๊อ๋อได้ตั้งทนายเปิดตัวลูกบุญธรรม และเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกสาม ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังอำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นบ้านที่จัดงานศพของเสี่ยเต้ย เจ๊อ๋อได้กล่าวว่าในส่วนเรื่องของทรัพย์สินอดีตสามีนั้นได้แต่งตั้งทนายความไว้เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากเสี่ยเต้ยมีบุตรสาวบุญธรรมเพียงคนเดียวที่อยู่ในการดูแลของตนด้วย และจะดำเนินการหลังเสร็จงานเรียบร้อย ส่วนเรื่องที่ญาติอดีตสามีไม่สามารถกดเงินในบัญชีออกมาใช้ได้นั้น เนื่องจากธนาคารได้รับข้อมูลว่าเจ้าของบัญชีจากไป จึงได้อายัดเงินในบัญชีเอาไว้ตามกฎระเบียบของธนาคารขณะที่นายสนองพี่ชายของเสี่ยเต้ยเปิดเผยว่า หลังจากน้องชายจากไป ธนาคารได้อายัดเงินในบัญชี และไม่สามารถกดเงินเอามาใช้จ่ายในงานได้ เพราะเป็นกฎระเบียบของทางธนาคาร ซึ่งตนและญาติก็เพิ่งรู้ จากนี้ไปทางญาติก็จะช่วยกันออกเงินจัดงานจนกว่าจะเสร็จเรียบร้อย เพราะญาติพี่น้องทุกคนรักเสี่ยเต้ยมาก ในเรื่องที่น้องชายมีแฟนใหม่ ขณะนี้ยังไม่มีใครมาแสดงตัวว่าเป็นแฟนของน้องชายตั้งแต่น้องชายแยกทางกับเจ๊อ๋อ ในส่วนเรื่องมีคนโพสต์ลงในเฟซว่าน้องชายถูกวางยาจนจากไป ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง เนื่องจากน้องชายป่วยเป็นโรคไวรัสตับอักเสบบี จนทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดและจากไปในที่สุด ในส่วนเรื่องของมรดก ทนายได้เปิดเผยว่าครอบครัวเสี่ยเต้ยเป็นครอบครัวใหญ่ พ่อแม่ได้จากไปแล้ว ปัจจุบันเหลือพี่ชายคนโต พี่สาวอีกสามคน และบุตรบุญธรรม โดยทนายรัชพลได้เปิดเผยว่าบุคคลที่จะได้รับมรดกนั้นจะต้องมีสองกลุ่มด้วยกันคือ กลุ่มที่หนึ่ง ภรรยา ลูกบุญธรรม พ่อแม่ ปัจจุบันเสี่ยเต้ยไม่มีภรรยาแล้ว และพ่อแม่ได้จากไปหมดแล้วแต่มีบุตรบุญธรรม ต้องตรวจสอบว่ามีการจดทะเบียนรับรองบุตรหรือไม่ ในส่วนของกลุ่มที่สองนั้นคือพี่น้องตามสายเลือด พี่ชายคนที่หนึ่ง พี่สาวคนที่สอง พี่สาวคนที่สาม และพี่สาวคนที่สี่ หากเปิดเผยพินัยกรรมแล้วเสี่ยเต้ยไม่ได้เขียนระบุให้ใคร กลุ่มนี้จะได้รับมรดก แต่หากพินัยกรรมระบุชื่อว่ายกสมบัติให้คนอื่นที่ไม่ใช่พี่ๆทั้งหมดก็สามารถเป็นไปได้การรับมรดกต้องเป็นไปตามพินัยกรรม แต่หากเสี่ยเต้ยไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ กฎหมายกำหนดไว้ว่าใครจะได้รับบ้าง ก็คือกลุ่มแรก พ่อ แม่ ลูก ลูกบุญธรรม โดยเมียที่เลิกไปแล้วไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดก ส่วนลูกของเมียที่เลิกไปแล้วก็มีสิทธิ์ได้รับมรดก นอกจากนั้นปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา พี่น้องเสี่ยเต้ย เป็นทายาทกลุ่มถัดมา แต่ถ้ามีทายาทกลุ่มแรกกลุ่มถัดมาจะไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกเลย หากเปิดเผยพินัยกรรม ลูกบุญธรรมได้รับรองสิทธิ์การรับมรดกเลย ทนายความเผย